อ่าลืมไปว่าทำคลิปอยู่อ่ะ สวัสดีกราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองสองเพื่อนเพื่อนสองคนนะครับ เพื่อนสองคนช่องผมนี่เอง ผมจะสอนโหลดเกมคอมที่ผมทำไปคลิปตั้งแต่แรกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Play Store นะครับ เดี๋ยวนี่นี่นี่ Play Store ครับ มันจะโหลดเร็วไปนิดหนึ่งนะครับเพราะผมพูดเร็ว อันนี้ผมเคยโหลดแล้วครับโคตรมันเลยครับโหลดแอป Happy Mod นี่ถ้าใครอยากให้โหลดแอป Happy Mod ก็บอกด้วย ทุกคนก็กดไปที่คอควาย แล้วก็สระ เอ้ยสระอถูกแล้ว นี่ แล้วคุณคุณพิมพ์คำว่าคอมพอมคอมคอมคอมนะครับ คอมลงตัวอะไรวะเนี่ย คอมแล้วคุณก็พิมพ์ว่าพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ นี่มันจะมีหลายรุ่นเลยครับ ให้ทุกคนกดโหลดที่อันนี้นะครับ กดติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอถอนติดตั้งก่อนนะครับ ผมจะโหลดใหม่ให้คุณผู้ชมดูนะครับ คุณผู้ชมอะแบบนี้ก็โหลดได้นะครับ มันก็เหมือนของจริงอยู่ครับ สามารถเล่นเกมได้ด้วย เนี่ยเห็นไหมมันก็เหมือนของจริงเลยนะ ใครว่าไม่เหมือนนะเท่ากับส้นตีนเมื่อกี้ที่ผมโกหกกดติดตั้งไปเลยนะครับ กดติดตั้ง แล้วก็โหลดมาเลยนะครับ โหลดมาเลย โหลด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  ถ้าโหลดเสร็จก็บอกด้วย อืมเห็นไหมมันเป็นแบบนี้นะครับ ตั้งนาฬิกาได้ด้วย อืมเนี่ยมันเป็นเมาส์เลยนะครับ อ่าได้แล้ว ถ้าได้แล้วก็กดเปิด กดเปิด เปิด ไม่ใช่เปิด เปิด เปิด แล้วคุณผู้ชมก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้านี้มีสำหรับ อ้าว กดออก กดออก มันบั๊กเปล่าคอม กดออกนะครับ พอเราเด้งมาแล้วนะครับ ผมมาแล้ว นี่ไงมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่เป็ดเข้ามาอีกแล้ว ผมไม่ไล่เป็ดก่อนแวบอแวบอแวผมไม่ได้ตั้งชื่อมันว่าบอแวอ่าคอมมาแล้วใช่ไหมครับ เปลี่ยนรูป มา มันจะให้ลงรหัสผ่านนะครับ แต่ผมขอตัดไปตอนที่ลงชื่อเลขรหัสผ่านเสร็จก่อนนะครับ พอใส่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กดมาที่ตรงนี้เลยนะครับชึบกำลังสร้างบัญชีของคุณโปรดรอ นี่ครับ ผมกำลังสร้างบัญชีอยู่ วีวีวีเมื่อไรจะสร้างเสร็จวันนี้วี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 อ่าเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่าเดียวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสร้างบัญชีบัญชีเสร็จแล้วอะก็ก็จะเด้งไปหน้าคอมเลยนะครับบ๊ายบาย